ดักเดเอาละค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเจ้าPlaTong โอเคค่ะทุกคน เรื่องที่จะเปิดประเด็นต่อไปนี้ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วใช่ปะแต่เราขอออกตัวไว้ก่อนนะว่า ช่องเจ้าปลาทอง เราก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกนะว่ามันเป็นช่องอนิเมชั่นเล่าเรื่อง คือทั้งหมดนี่มันเป็นเพียงแค่การเล่าเรื่องที่มีภาพดุกดิกดุกดิกประกอบอะเรียก animatic ยังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เราก็ขอมัดรวมน้องเขาไว้ในอนิเมชั่นเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ สงสารตะเงาะ ย้อนกลับไปสมัยที่เรายังเป็นเด็กเล็ก ๆ อยู่ แบบเล็กเลยอะ เออเออก็ไม่ขนาดนั้น เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูการ์ตูน ชอบตัวละครในนั้น ชอบเรื่องราวทุกอย่างที่เขามัดรวมกันมาไว้ในนั้นน่ะ ทุกเรื่องที่ได้ดูอ่ะ มันจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างทำให้เราอินจัดๆแบบอินมากอ่ะ อืม น่ารัก อุ้ยปุ้งปิ้งจังเลยอ่ะ อยากเข้าไปอยู่ในนั้นบ้างจัง อ้าละหลงรัก ฉันชอบเธอมาก มากๆ อยากได้เป็นแฟน อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน และฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน เรียกได้ว่าก็อยู่ในการคลั่งพอสมควรกับการ์ตูนหรืออนิเมะต่างๆ ที่ได้ดูมานะ จากนั้นในช่วงชีวิตของเรามันก็จะมีเริ่มมีงานอดิเรกเกิดขึ้นก็คือการวาดรูป เปลี่ยนอารมณ์ทันปะ โอเค แรงบันดาลใจที่ทำให้ชอบและอยากทำอนิเมชันมันก็เกิดขึ้นในวัยนั้น เราคิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะมีชื่อใน end credit ของหนังอนิเมชันหรือว่าซีรีส์อนิเมชันสักเรื่องหนึ่งนี่มันคือความฝันในวัยเด็กอ่ะ พอโตขึ้นงานอดิเรกของเรามันก็เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นการทำ YouTube อันนี้เป็นต้น ตอนแรกที่เริ่มสร้างอ่ะก็คิดไว้ว่าโอเคเราจะเล่าประสบการณ์ต่างๆที่เราเจอมาให้มันอยู่ในรูปแบบที่ทำให้คนดูหัวเราะได้
หัวเราะแบบไหนครับ โอเค โอเค พอใจละ
เออ นั่นแหละ มันคือโจทย์หลักที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรก ส่วนคลิปที่ออกมาก็ขำบ้างไม่ขำบ้าง ไอ้เราก็ อืม ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็แค่ อืม คือบางทีเราก็คิดว่าเราไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องเก่งอะไรขนาดนั้น ก็ค่อยๆฝึกกันไปแหละเนาะ เราเชื่อว่าถ้าคนเราอยากทำอะไรสักอย่างอ่ะ ก็ควรลงมือทำไปเลย เดี๋ยวสักพักเราก็จะรู้เองแหละว่าเราควรจะไปยังไงหรือทำอะไรต่อ พุ่นนะ เป็นไงเป็นไงล่ะ บอกคือยังรอคักหลายนี่ละพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะ รอคัก เท่คัก โอเค ประเด็นที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ เราจะเริ่มทำช่องแอนิเมชันได้ยังไง step ที่หนึ่งเขียนเลยค่ะ เขียนทุกอย่างที่อยากจะพูดลงไป ใส่มงใส่มุกที่คิดว่าฮา ถึงเวลาออกมาจริงๆแล้วมันก็แป๊กก็เถอะ step ที่สองพากย์เสียง ใช่ค่ะ พากย์เสียงตามที่ตัวเองเขียนไว้นั่นแหละ ใส่อารมณ์เข้าไปในเสียงที่เรากำลังพากย์แกไม่มีสิทธิ์ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แล้วทำไมต้องเข่งเสียง step ที่สาม วาดรูป วาดไปค่ะ วาดไปค่ะ วาดวนไปเลยค่ะ อยากให้มีอะไรอยู่ในคลิปเรา วาดไปเลยค่ะ วาดวนไปค่ะ อย่าหยุดนะคะ วาดไปค่ะ วาดไป
โอ๊ย ไม่พูดดีๆวะ
โอเคค่ะ step ที่สี่ เราถึงการประกอบร่าง นี่มันไม่ใช่การฟิวชั่นระหว่างโกเทนคูสอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่มันเป็นการเอาทุกอย่างมารวมกันทั้งภาพและเสียงที่เราทำไว้ และใน step เนี้ยเราจะมีการทำ animate ให้กับงานของเรา ทำให้มันดุกดิก หรือว่าทำให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น ทำให้มันดูมีอะไรสักอย่าง แบบอะไรสักอย่างอะสักอย่างอะเออ อ่ะ เอาเป็นว่าเสร็จ step ที่ห้า อัปโหลดและก็ดูซะ งานที่ทุ่มเททำมานี่คืองานที่เสร็จสมบูรณ์
นั่นมันเด็กสมบูรณ์พร้อมพร้อม
ไปเลยจ้ะคลิป มุ่งไปสู่แสนวิวเลย เสียงดังอยู่ห้องข้างๆก็ได้ ที่จริงมันมีหลายช่วงเลยนะที่เราถามตัวเองว่าตกลงเราทำช่องนี้ขึ้นมาทำไม มันเป็นงานที่ค่อนข้างเหนื่อยอะเออเหนื่อยแหละไม่ค่อนข้างหรอกไม่ค่อนข้างเลยคือเหนื่อยอะเออแต่พอมองกลับไปดูเอ้าเราเองนี่หว่าที่อยากทำไม่ได้มีใครมาบังคับเราเลยนะเออทำไมเรามาบ่นอะย้อนแย้งเด้อทุกวันนี้เราก็แค่อยากให้มีใครสักคนดูผลงานที่เราทำออกไป เราจำได้นะว่าความรู้สึกแรกที่เราลงคลิปไปแล้วก็ยอดคนดูเพิ่มขึ้นอะคือเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากที่เราเป็นคนคลิกดูเองอะความรู้สึกมันดีขนาดไหน ต่อไปนี้ออยก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไม่มีใครดูคลิปออย ออยก็จะลงอยู่อย่างนี้แหละ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุก ห้าหมื่น กว่า sub ด้วยนะคะ เราเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะทุกคน ครึ่งแสนแล้วอะหวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มกลับไปนะคะมุมปากก็ยังดีนะจริงๆอะวันนี้ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย